ที่ไขมันสะสมอ้วนง่ายอ้วนมาทั้งชีวิตฟังทางนี้ค่ะ อยากผอมแบบผอมแล้วไม่โทรมมงท้าให้ลองนี่เลยมานาโปลีนโปรตีน lean ไขมันจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะตัวนี้เลย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันหนึ่งซองได้ประโยชน์ครบทั้งโปรตีนวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่จำเป็นกับร่างกายทั้งหมดมงทานเองนะคะ เจ็ดวันลดแล้ว สามกิโลน้ำหนักจากเดิม ห้าสิบสอง เหลือแค่ สี่สิบเก้า จากตอนนี้ มี แอลคาร์นิทีนช่วยเผาผลาญไขมันตัวนี้นะ ยิ่งกินยิ่งผอมทานแทนมื้ออาหารได้เลยตัวนี้อร่อยมากอยู่ท้องนานสุดๆเลย ตัวนี้นะคะหนึ่งซองมีโปรตีนสูงมากถึง ยี่สิบห้า กรัม ทานตัวนี้หนึ่งซองเท่ากับกินไข่หกฟองนะคะ หรือจะเทียบง่ายๆกับอกไก่ สาม ชิ้น มีทั้งหมด สาม รสชาตินะคะ รสแรกค่ะ dark cocoa เข้มข้นมาก สตรอเบอรี่มิลเชคค่ะ อร่อยหอมสตรอเบอรี่ฟินสุดๆ และวานิลาอัลมอนด์นะคะ เหมาะมากๆกับสาย clean clean healthy ข้นมากมาค่ะ เดี๋ยวชงให้ดู